จะเอจะเอเห็นแล้วก็ bye bye จะเอจะเอรู้แล้วก็ bye bye จะเอจะเอเห็นแล้วก็ bye bye จะเอจะเอพวกเราคืออัศวิน สี่จุดศูนย์
อืม มันควรจะได้เยอะกว่านี้สิ ที่สองได้ไงอ่ะอืม ชิ
หนึ่งสองสามอ้าวเต็งหนึ่งเป็นยังไงบ้างล่ะวันนี้
อืม คะแนนเต็มเหมือนเดิมแหละค่ะย่า
เยี่ยมเลยคราวนี้จะเอารางวัลอะไรดีล่ะจ๊ะหลานย่า
ขอ ขอคิดดูก่อนค่ะ
เต็งหนึ่งเก้าสิบคะแนน
เดเดี๋ยวนะ
ทิชาหนึ่งร้อยคะแนน
เย้ ทำได้แล้ว
หื ย ครูคะ ทำไมหนูถึงไม่ได้ร้อยคะแนนคะ
งานของเต็งหนึ่งมีเทคนิคสวยงามแต่ก็ยังสื่อสารไม่ค่อยดีนะจ๊ะ
แล้วของทิชา
อ๋อครั้งนี้ของทิชาดูแล้วเข้าใจง่ายดีจ้ะ
เฮ้ย ชิ เนี่ยเหรอร้อยคะแนน
อิจฉาเข้าไป
ฮะ
อิจฉาเข้าไป
นี่เสียงใครอะ
อารมณ์แบบนี้แหละเรียกว่าอิจฉา มันจะทำให้เธอมีพลัง
นั่นนั่นใครอะ
เธอต้องทำลายมันอย่าให้ได้ดีกว่าเธอเธอจะต้องเป็นที่หนึ่งในใจของย่าเท่านั้น
ทำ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 ไง
<laughs>
เบิ้มวันนี้เรากินอะไรดีอะ
ทิชาอยู่ไหนนะ
โธ่เจ้าเบิ้ม
เออทิชากลับมาแล้วหรือยังครับ
เบิ้มจ้อยไปดูทิชาให้พ่อหน่อยไม่รู้เป็นอะไรดูเศร้าๆถามอะไรก็ไม่บอก
ฮะจริงเหรอครับ ไปดูกันเถอะจ้อย ทิชาเธอเป็นอะไรอะ
ดูนี่สิ
ฮะ ร้านข้าวสุดพิเศษที่ไปลอกสูตรคนอื่นมาอย่าได้หลงไปกินเฮ้ยใครมาทำแบบเนี้ย
เป็นเพราะฉันร้านของพ่อถึงโดนต่อว่า
ใจเย็นๆทิชา
สติมาแล้วมัวทำอะไรกันอยู่ไปสืบกันดูดีกว่า
ฮะ
อืม
ไปกัน
เราน่าจะเริ่มจากคนในห้องเธอก่อนไหมมีใครไม่ชอบเธอบ้าง
อืมก็ไม่น่าจะมีนะ
อิจฉาเข้าไป
โอ้นั่น
โอ้ ชัดขนาดนี้ไม่ต้องสืบแล้ว
เดี๋ยวนะพวกเธอหมายความว่า ฉันจะเข้าไปถามให้รู้เรื่อง
หยุดคือตอนนี้เขากำลังโดนปีศาจขี้อิจฉาบังตาอยู่ต้องหาคำตอบในหัวเขาเท่านั้น
หัวหัวหัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ไปดูเองเลยสติมาแล้ว โอ้
ได้ที่หนึ่งอีกแล้วหลานย่านี่รางวัลสำหรับหลานย่าจ้ะ
รางวัลเต็มเลย
หลานย่าทำได้อีกแล้วหลานไม่ทำให้ผิดหวังเลยหลานย่าคนเก่งหลานทำได้ดีมากหลานของย่าเก่งที่สุดนี่รางวัลคนเก่งของย่าหลานย่าเก่งมากๆย่าภูมิใจในตัวหลานทำให้ผิดหวัง
อิจฉาเข้าไป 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 ถ้าย่ารู้ว่าเธอแพ้ใหญ่นั้นย่าจะต้องเกลียดเธอ เธอจะไม่ใช่ที่หนึ่งเธอจะไม่ใช่ที่หนึ่ง
แย่แล้วทุกคนมาช่วยกันเร็ว
ทิชาเดี๋ยวก่อน
อืมทิทิทิชา
พวกแกมายุ่งอะไรด้วยแบบนี้ต้องจัดการ รับนี่ไปซะเอ๊ะเป็นไปได้ยังไง
พลังอัศวิน
น่ารำคาญ ต้องเจอนี่หน่อย
ทุกคนระวัง
เอ้ยแย่แล้วจะเอายังไงดีสติมา
ต้องทำให้เต็งหนึ่งมีสติก่อน
เอาใจเย็นๆลองมาทบทวนให้ดีสูดลมหายใจ
สติมาแล้ว
ช้าๆรู้จักใจที่มันวุ่นวาย
ทิชา
เจ้าอย่ามายุ่งถ้าอยากเป็นที่หนึ่งตลอดไปตลอดไป
หยุดนะหยุดนะหยุดนะถ้าการเป็นที่หนึ่งมันทำให้เธอต้องเดือดร้อนฉันก็ไม่ต้องการมันแล้วฉันขอโทษทิชา
ตอนนี้ล่ะเต็งหนึ่งต้องจะเอ๋แล้วบ๊ายบายเลย
ฮะอะไรนะ
ใช่มันเป็นวิธีไล่เจ้าปีศาจขี้อิจฉาในตัวเธอเมื่อเห็นได้ก็ต้องบอกลาได้เช่นกัน
อืม หยุดเลยนะเจ้าปีศาจจ๊ะเอ๋
เฮ้ยจ๊ะเอ๋อะไรแล้วที่หนึ่งล่ะ
อย่าได้เจอกันอีกเลยบ๊ายบาย ปิ้วปิ้ว
ที่หนึ่งตลอดไป
อืมลบหมดแล้วสบายใจจัง ย่า
หืมมีอะไรเหรอลูก
หนูมีเรื่องสารภาพ งานหนูไม่ได้คะแนนเต็ม
ทุกงานเลยเหรอลูก
ไม่ไม่เฉพาะงานครั้งที่แล้วค่ะหนูกลัวย่าจะเสียใจเลยโกหก
เต็งหนึ่งย่าภูมิใจนะที่หนูกล้าพูดความจริง ไม่ต้องคิดมาก
ซึ้งเนาะ
ใช่
แหวะ เจ้าเบิ้ม
รู้สึกเหมือนเจ้าเบิ้มของเรากำลังจะมีความรักนะคะท่าน
อืมป้าตุ่มก็ไปบอกหลานมันนะจะความรักหรือความริษยามันก็เป็นตัณหาทั้งนั้นแหละรู้ไว้ทันตัณหาไม่เพลินในเวทนาทำได้นะมันก็เข้าใจเรื่องจะบายบายนั่นแหละ